เปิดราคาที่เกาหลีใต้แล้ว Samsung Galaxy A31 กับราคา 374,000 วอน มาพร้อมจอ Super AMOLED 6.4 นิ้ว กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบต 5,000 mAh เปิดราคาที่เกาหลีใต้แล้ว Samsung Galaxy A31 กับราคา 374,000 วอน มาพร้อมจอ Super AMOLED 6.4 นิ้ว กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบต 5,000 mAh ทาง Samsung ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A31 ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ จึงได้เผยข้อมูลสเปคออกมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ แต่ยังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการออกมาครับ ล่าสุดทาง Samsung ก็ได้ประกาศราคาของสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A31 ออกมาแล้วครับ โดยได้เปิดให้พรีออเดอร์ที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วครับ โดยมีราคาอยู่ที่ 374,000 วอน หรือประมาณ 10,000 บาทครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A31 เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลาง มีหน้าจอแสดงผลแบบ Infinity U Display ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับการสแกนนิ้วมือบนหน้าจอ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio P65 GPU เป็น Mali G52 แรมเป็นแบบ LPDDR4X มีให้เลือก4 GB กับ6 GB ส่วน ROM มีให้เลือก64 GB กับ128 GB เพิ่มได้ด้วย Micro SD Card สูงสุด 512 GB ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 ครอบทับด้วย One UI 2.0 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera จัดวางบนฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 และกล้องตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ Depth Sensor ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 กล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 รองรับการเชื่อมต่อ 4G LTE มี Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.0 GPS มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยนะครับ มีระบบเสียง Dolby Atmos มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีคือ สีดำ Prism Crush Black สีน้ำเงิน Prism Crush Blue สีแดง Prism Crush Red และสีขาว Prism Crush White ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 15 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A31 เปิดให้สั่งแบบออนไลน์บนคูแพง แต่มีให้เลือกแค่สีดำ Prism Crush Black เท่านั้นนะครับ และผู้ที่สั่งจองจะได้รับเครื่องวันที่ 6 พฤษภาคม พร้อมรับสิทธิพิเศษ หนังสือเสียงครับ แบบพรีเมียม 3 เดือน และ YouTube Premium 4 เดือนฟรี และลูกค้ายังสามารถใช้บัตร Samsung Card เพื่อรับส่วนลดค่าจองเครื่องได้อีก 20% อีกด้วยครับ ส่วนจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราเมื่อไหร่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ